รวมรถมือสอง JK ค่ะมาตามคำขอแล้วนะคะท่านที่มาคอมเมนต์บอกเราไว้นะคะว่าอยากได้ Toyota Vios ราคาต่ำกว่า 50,000 มาเลยค่ะคันนี้นะคะราคาต่ำกว่า 50,000 แน่นอนค่ะทุกท่านเป็นรถเก๋งสไตล์บ้านๆนะคะ Toyota Vios ปี04 ค่ะเครื่องยนต์ 1,500 cc ตัว E นะคะรถขับได้เลยค่ะทุกท่านพร้อมขับใช้งานต่อได้เลยราคา 49,000 บาทค่ะ กระจกขึ้นลงไฟฟ้านะคะรถยนต์เกียร์ออโต้นะคะเบาะภายในเป็นกำมะหยี่ค่ะแอร์เย็นสีสันดูดีภาษี68เล่มชุดโอนมีครบนะคะ ล้อแม็กสวยค่ะยางใช้งานต่อได้นะคะ Toyota Vios เป็นรถเก๋งสไตล์บ้านๆทนทานใช้ดีราคาประหยัดนะคะสนใจทักคุยรายละเอียดเพิ่มเติมหรือนัดดูรถนะคะติดต่อทักได้ตามช่องทางการติดต่อใต้คลิปพิกัดดูรถได้ในอำเภอบัวใหญ่จังหวัดนครราชสีมาค่ะแอดมินใส่ข้อมูลเบื้องต้นไว้ใต้คลิปนะคะกดคำว่าเพิ่มเติมเพื่ออ่านข้อมูลนะคะส่วนวันนี้ต้องลาทุกท่านไปก่อนสวัสดีค่ะ